แนะนำสินค้าขาฉิ่งปรับระดับ ฐานยึดพุกกลม ชนิดสแตนเลส โดยวัสดุที่ใช้ทำขาฉิ่งคือสแตนเลส สามศูนย์สี่ ทนทานต่อการกัดกร่อนของสนิม มีความทนทานและความแข็งแรง ดูแลรักษาง่าย โดยมีขนาดความกว้างของน็อตและยาวจนถึงฐานฉิ่ง M สิบหก คูณร้อยมิลลิเมตร ระยะ pitch สองมิลลิเมตร ความกว้างฐาน เก้าสิบ มิลลิเมตร และมีรูยึดพุกขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร ความยาวส่วนตัวน็อต หกสิบหก มิลลิเมตร ความหนาของฐานฉิ่ง สอง มิลลิเมตร สามารถปรับบนพื้นเอียงได้ไม่เกิน ห้า องศา แต่เดี๋ยวก่อน หากท่านประสบปัญหากับพื้นเป็นรอย ขอแนะนำยางรองพื้นขนาด สาม นิ้วครึ่ง ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้พื้นเป็นรอย และยึดติดกับพื้นได้ดียิ่งขึ้น โดยขาฉิ่งนี้สามารถรับน้ำหนักได้ สามร้อย กิโลกรัมครับ สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ BestConveyorCenter สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกรที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบแปด ปี